เอ่อสวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำนะครับ โปรแกรมเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะครับ คือ The Geometer Sketchpad นะครับ หรือ GSP นะครับ ก็จะมาแนะนำเอ่อแถบเครื่องมือกันก่อนนะครับ ว่าการใช้งานเบื้องต้นเนี่ยควรจะทำอย่างไรนะครับ หลังจากที่เราเปิดมาแล้วเนี่ย เราก็จะเจอกับหน้าต่าง interface แบบนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มเมนูนะครับ ด้านบนกับด้านซ้ายนะครับ ซึ่งการใช้งานเบื้องต้นเนี่ย ก็จะกดที่แฟ้มนะครับ ก็จะมีแถบแฟ้ม แถบแก้ไข การแสดงผล การสร้าง การแปลง การวัดจำนวน กราฟ หน้าต่างนะครับ แล้วก็วิธีใช้อื่นๆนะครับ ก็ทางฝั่งด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีลูกศรนะครับ มีจุดนะครับ มีวงเวียนนะครับ แล้วก็มีเส้นนะครับ แล้วก็มีพื้นที่นะครับ แล้วก็มีตัวอักษรนะครับที่เอาไว้พิมพ์ แล้วก็มีเครื่องมือปากกานะครับ ก็จะมีเครื่องมือข้อมูลนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องมือส่วนตัวนะครับ ก็การใช้งานหลักๆเบื้องต้นนะครับ แล้วก็จะใช้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ และแปด ก็ใช้ประมาณนี้นะครับ ก็เราจะมาดูอย่างแรกนะครับ ก็คือแฟ้มนะครับ ก็คือการบันทึกนะครับ นี่สิ่งที่สำคัญก็คือการบันทึกนะฮะ เอ่อ อย่างที่สองคือการเปิดนะครับ ก็คือการเปิด เอ่อ GSP ไฟล์อื่นๆขึ้นมานะครับ แฟ้มใหม่นี่ก็คือทำหน้าใหม่นะครับ ก็ทางเลือกเอกสารนะครับ ก็คือการเพิ่มหน้ากระดาษนะครับ เช่นมีหน้าว่างนะฮะ ก็จะเพิ่มหน้าสองขึ้นมานะครับ หน้าหนึ่งและหน้าสอง แก้ไขนะครับ แก้ไขก็จะเป็นการทำงานในต่างๆ ก็คือการแสดงการเคลื่อนไหวนะฮะ เอ่อ การคัดลอกการวางรูปภาพ การยกเลิกลบจุดนะครับ การย้อนกลับอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนการแสดงผลนะครับ ก็จะมีการแสดงผลจุดนะครับ มีเส้นนะฮะ มีสี แล้วก็การซ่อน Object ต่างๆนะครับ หรือการโชว์ Object ที่แสดงนะครับ ก็มีการแสดงป้ายชื่อและกำหนดป้ายชื่อนะครับ มีลบรอย แล้วก็เพิ่มรอยนะครับผม แล้วก็การเคลื่อนไหว อัตราการเคลื่อนไหวส่วนนี้ก็จะคล้ายๆกับการ เอ่อ นี่นะครับ ปุ่มทำงานแสดงการเคลื่อนไหวนะครับ ต่อไปครับ การสร้างนะครับ การสร้างก็จะมีหลากหลายรูปแบบให้เราเลือกนะ ก็คือจุดบน Object นะครับ จุดกึ่งกลางนะครับ จุดตัดนะครับ อันต่อไปคือส่วนของเส้นตรงนะครับ ซึ่งเราจะมารู้ภายหลังว่ามันอยู่ฝั่งนี้นะครับ รังสี เส้นตรง เส้นขนาน เส้นตั้งฉาก เส้นแบ่งครึ่งมุมนะครับ แล้วก็จะมีวงกลมที่สร้างจากจุดศูนย์กลางและจุดอื่นๆนะครับ แล้วก็วงกลมที่สร้างจากจุดศูนย์กลางและรัศมีนะครับ แล้วก็ส่วนโค้งของวงกลม ส่วนโค้งผ่านจุดสามจุดนะครับ บริเวณภายในและโลคัสครับ ก็ต่อไปนะครับก็คือการแปลงนะครับ การแปลงก็จะมีการระบุจุดศูนย์กลางนะครับ ระบุจุดสะท้อน จุดมุม อัตราส่วนเวกเตอร์ระยะทางครับ แล้วก็มีใช้สำคัญนะครับ ก็จะเป็นหนึ่ง สี่ตัวนี้นะครับ ก็คือการเลื่อนขนาน การหมุน การย่อขยาย และการสะท้อนครับ ต่อไปคือจำนวนครับ ก็คือมีเครื่องคิดเลขนะครับ แล้วก็มีพารามิเตอร์ใหม่นะครับ ต่อไปกราฟก็คือการระบุกราฟนะครับ และค่าต่างๆนะครับ ถ้าอยากจะได้สมการก็มาใช้กราฟของฟังก์ชันใหม่นะครับ แล้วมันจะเป็นสมการให้เราเลือกนะครับ ต่อไปหน้าต่างครับ หน้าต่างก็จะเป็นหากเราเปิดแท็บหลายๆแท็บนะครับ เช่นแฟ้มใหม่ มันก็จะขึ้นที่หน้าต่างครับ มีแฟ้มหนึ่งแล้วก็แฟ้มสองนะครับ ส่วนวิธีใช้ก็จะเป็นเหมือนคู่มือนะครับในการใช้นะครับ ส่วนต่อไปครับมาเป็นแถบเมนูทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นอย่างแรกก็คือเครื่องมือเมาส์นะครับ ที่เอาไว้เลือกนะครับ เราสามารถเลือกได้หลายแบบนะครับ แต่ส่วนใหญ่มักจะใช้อันนี้นะครับ อย่างที่สองก็คือจุดนะครับ เราก็จะกำหนดจุดมานะครับ แบบนี้นะฮะ อย่างที่สามก็คือเส้นนะครับ ก็จะมีส่วนของเส้นตรงนะครับ เส้นตรง แล้วก็รัศมีและรังสีนะครับ ก็ส่วนของเส้นตรงนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราสามารถกดชิปเพื่อทำให้เส้นนั้นตรงได้นะครับ ส่วนของเส้นตรงนะครับ นี่ครับ ก็จะยาวออกมาหน่อยนะครับ และเส้นตรงนะครับ แล้วเราสามารถคลุมดำทั้งหมดนะครับ และใช้ปุ่ม delete เพื่อ delete กลับออกไปได้นะครับ อย่างที่สองนะครับ เครื่องมือวาดรูปบริเวณภายในรูปหลายเหลี่ยมนะครับ เราสามารถใช้กับเส้นตรงได้นะครับ เมื่อเราสร้างสามเหลี่ยมนะครับ เราก็สามารถใช้ตัวนี้นะครับ เพื่อระบายสีข้างในได้ครับ ก็จะมีให้เลือกเอ่อแบบไม่มีเส้นขอบ มีเส้นขอบแล้วก็ไม่มี พื้นที่ภายในนะครับ ส่วนมากเขาก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ แบบมีเส้นขอบนะครับ จากนั้นก็ลากครับ ลากครับ และคลิกนะฮะ แล้วก็มาจบที่จุดสิ้นสุดนะครับ แล้วเราสามารถเช็คมุมภายในได้ด้วยนะครับ โดยการคลิกขวาครับ และสามารถเช็คความยาวรอบรูปได้นะครับ เช็คพื้นที่ได้นะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ ส่วนอันนี้ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ แต่จริงๆแล้วมันจะเป็นแบบไม่มีขอบนะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถคลุมดำและ backspace กลับไปได้นะครับ หรือเราจะซ่อนนะครับ ซ่อนจุดพวกนี้นะครับ ไม่ให้คนอื่นเห็นนะฮะ เราก็สามารถกดรวมจุดทั้งหมดครับ แล้ว Control H ได้นะครับ อย่างต่อไปนะครับ เครื่องมือข้อความ ถ้าเราคลิกในหน้ากระดาษเปล่าๆเนี่ย มันจะเป็นการแสดงข้อความพิมพ์นะครับ ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วเราสามารถตั้งค่าฟอนต์ได้นะครับ ขนาดตัวอักษรสีนะครับ ความหนาตัวเอียง และขีดเส้นใต้นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะครับ ก็ถ้าเราไม่ทำนะฮะ แล้วมันยังสามารถตั้งชื่อจุดได้นะครับ เช่น จุด A กับจุด B นะครับ วงกลม วงกลม C อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เครื่องมือนะครับ ต่อไปเครื่องมือวาดนะครับ เราจะใช้เป็นเครื่องมือวาด สามารถใช้วาดแทนนะครับ โดยใช้เมาส์นะครับ วาดสิ่งที่เราต้องการจากปากกานี้ได้นะครับ นี่นะครับ หรือมันสามารถเป็นเครื่องมือวัดมุมได้ด้วยนะครับ โดยการคลิกที่มุมนะครับ แล้วลากขึ้นนะครับ นี่ เราก็จะสามารถรู้ได้ว่ามุมนี้เป็นมุมกี่องศาโดยการคลิกซ้ายนะครับ แล้วคลิกขวาเลือกที่มุมนะครับ เราก็จะสามารถรู้ได้นะครับว่ามุมนี้มุมอะไร ก็ส่วนอันนี้นะครับก็คือการนำไปคลิกที่จุดหรือเส้นหรืออะไรก็ตามนะครับ มันก็จะขึ้นว่าอันนี้มีความเป็นมาหรือมันคืออะไรนะครับ ก็การแนะนำเบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ